ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน ให้ต่อเนื่องกันสักพักหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำ นั่งตามสบายวางกายให้สบายแล้วก็วางใจให้สบายฟังไปด้วยโน้มสำเนียก ดังที่หลวงพ่อได้พูดให้ฟังเสียงก็สักแต่ว่าเสียง ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆอย่าไปบังคับนะ การสูดลมหายใจยาวผ่อนลมหายใจยาวอันนี้เป็นแค่เพียงอุบายใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้น กายของเราก็จะคลายความตึงเครียดได้ลง สัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเราเรามีความรู้สึกรับรู้อยู่เราพยายามสร้างความรู้สึกรับรู้ตรงนี้แหละให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่ามีสติรู้กาย เพียงแค่สร้างเฉยๆนะ ยังเอาไปใช้การใช้งานไม่ได้ ถ้าเราสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องถ้าความรู้สึกตัวพลั้งเผลอหรือหลุดไปแล้วก็กระตุ้นความรู้สึกใหม่ ให้เกิดความเคยชินความรู้ตัวต่อเนื่องได้เมื่อไหร่ ส่วนใจนั้นบางทีเขาจะเกิดเขาจะปรุงจะแต่งก็จะอีกส่วนหนึ่ง ถ้าเรามีความรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน จนชำนาญ ใจของเราจะปรุงแต่งส่งออกไปภายนอกก็จะเห็นเห็นอาการของใจ ว่าการก่อตัวของใจเป็นอย่างไรอันนี้เพียงแค่รู้รู้อาการของใจที่จะเกิด เราก็รู้จักควบคุมเอาความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละเข้าไปควบคุมเราก็สูดลมหายใจยาวๆใหม่ ใจของเราก็สงบขึ้นมายังมีอาการของความคิดอีก ซึ่งเรียกว่าอาการของขันธ์ห้ามีกันทุกคนความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจคิดนั่นเขาพูดขึ้นมาได้อย่างไร บางครั้งบางคราวเวลาโน้นเขาก็เวลาทำการทำงานหรือนั่งอยู่เฉยๆก็มีความคิดผุดขึ้นมา ตัวใจจะเคลื่อนเข้าไปรวมเอง เราไม่ต้องไปนั่นยากเลยเขาเคลื่อนเข้าไปรวมถ้าเรามีความรู้ตัวอยู่ขณะลมหายใจเข้าออกปุ๊บเราก็จะเห็นการเคลื่อนเข้าไปรวมตัวของใจเคลื่อนเข้าไปรวมความคิด ถ้าเราเห็นตรงนั้นขณะเขาเคลื่อนเข้าไปรวมเขาก็จะดีดออกจากความคิด เขาจะแยกของเขาเองเหมือนกับขโมยจะเข้าบ้าน ถ้าเจ้าบ้านเขาเห็นมันจะรีบกระโดดออกทันทีรีบเพ่นทันที อันนี้ถ้าเราเห็นตรงนั้นปุ๊บใจมันก็เคลื่อนเข้าไปรวมเร็วไวมากทีเดียว ถ้ากำลังสติของเราไม่ ต่อเนื่องไม่เข้มแข็งไม่เร็วไวก็ไม่เห็นตรงนี้ ถ้าเราเห็นปุ๊บใจมันก็จะพลิกปั๊บหงายปุ๊บแยกออกจากความคิดปุ๊บ หงายปุ๊บขึ้นมาใจก็จะว่างกายก็จะเบานี่แหละเห็นใจกับอาการของใจชัดเจนคลายความหลงซึ่งเป็นส่วนนำมาทำด้วยกันตรงนี้ แล้วก็สติที่เราสร้างขึ้นมาเลยตามดูความเกิดความดับที่จะผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจ นี่แหละเขาเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาต้องเห็นนะเห็นแล้วตามทำความเข้าใจว่าเขาเรื่องอะไรที่เกิดเกิดขึ้นได้ยังไงตั้งได้ยังไงแล้วจบลงไปได้ยังไงเขาจบลงไปความว่างเปล่าเข้ามาได้ยังไง เรื่องใหม่ก็เข้ามาอีกปรุงแต่งเข้ามาอีกใจของเราถ้าเข้าไปร่วมอีกเราก็ดับเราก็ละอีกถ้าไม่เข้าไปร่วมเราก็ตามดูตามเห็นตามทำความเข้าใจ นี่แหละเขารู้ว่าเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเขาเรียกว่าแยกรูปแยกนาม ตามทำความเข้าใจได้เมื่อไหร่เราก็จะเข้าใจคำว่าอัตตาอนัตตาเข้าใจคำว่าสมมุติวิมุตติเห็น จนใจของเราเกิดความเบื่อหน่ายว่าสิ่งพวกที่มาปรุงแต่งใจนี้ไม่มีสาระประโยชน์แก่นสารอะไรเกิดความเบื่อหน่ายอยากจะหลบอยากจะหลีกทำความเข้าใจแล้วค่อยละขันธ์ห้า ละขันธ์ห้าแล้วมาดับความเกิดที่ใจหนุนกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่แทน ทุกเรื่อง จนสติปัญญาของเรากลายเป็นมหาสติกลายเป็นมหาปัญญาหมดความสงสัยหมดความลังเลหมดสิ่งที่จะไปค้นคว้านั่นแหละเขาถึงจะ หยุดนิ่งได้ แต่ใจของเราก็ยังเกิดอยู่เรามาดับความเกิดของใจมาละกิเลสที่ใจอีกกิเลสหยาบกิเลสละเอียดอีกมันมีเยอะมากมายจริงๆนะ ยิ่งฝึกไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ยิ่งทำความเข้าใจ ยิ่งแก้ไขตัวเราเองไม่ใช่เอาไปทำปุ๊บมันได้ปั๊บ ต้องทำไปเรื่อยๆเจริญพรหมวิหารไปเรื่อยๆละกิเลสไปเรื่อยๆจนไม่เอาไม่เหลือไม่มีอะไรนะจนเหลือได้ความบริสุทธิ์คือความสะอาดของใจนั่นแหละจนบริหารสติหารสมมุติวิมุตติด้วยสติด้วยปัญญาของเราได้นั่นแหละ การพูดง่ายแต่การกระทำเราต้องมีความเพียร อย่างยิ่งยวดเป็นบุคคลที่มีความขยันเป็นบุคคลที่มีความเพียรทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายจนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ในการละ จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญาทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามอย่าไปทิ้ง พยายามทำแต่คนทั่วไปมีตั้งแต่ หอบกิเลสเข้ามาทับถมดวงใจของตัวเองจนดินเป็นดินพอกหางหมูยากที่จะขัด มันก็เลยยากที่จะเข้าถึงจุดหมายปลายทางได้แต่ก็ต้องพยายามมันไม่เหลือวิสัยพยายามกลับบ้านเก่าคือความสะอาดความบริสุทธิ์ของใจ นี่พยายามทำให้ได้มันไม่เหลือวิสัยหรอก แนวทางนั้นมีอยู่ตั้งนานแล้วพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบออกมาเปิดเผย เราจะไปฝึกหัดปฏิบัติธรรมที่โน่นที่นี่ก็เพื่อไปแสวงหาแนวทางหาวิธีหาอุบายถ้าเราเข้าใจแล้วตื่นขึ้นมารีบดูใจรีบรู้ใจใจที่ไม่เกิดเป็นลักษณะนี้ใจที่ไม่มีกิเลสเป็นลักษณะอย่างนี้ความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจเป็นลักษณะอย่างนี้กายของเราทำหน้าที่อย่างนี้มีหมดอยู่ที่กายของเราเป็นเพียงแต่ว่าเราจะทำหน้าที่ของเราได้ดีหรือไม่เท่านั้นเอง ก็ต้องพยายามฝากไว้กับทุกคนเป็นงานของเราตัวเราเอง ไม่ใช่งานของคนอื่นไม่ใช่งานของหลวงพ่องานของหลวงพ่อก็งานยังประโยชน์ให้กับสมมุติเท่านั้นแหละงานภายในของหลวงพ่อจัดการของตัวเองมาตั้งนานแล้ว เห็นหมดทำความเข้าใจได้หมดว่ามันเกิดยังไงไปยังไงมายังไงการละกิเลสยังไงความกลัวเป็นยังไงความอยากเป็นยังไงอดอาหารก็อดละความกลัวอยู่กับหลุมศพก็อยู่อยู่ตามป่าช้าก็อยู่ไปฝึกมาหมดนั่นแหละไปจัดการกับมันมาหมดนั่นแหละ จบภายในแล้วก็สนุกยังประโยชน์ภายนอกให้กับพี่กับน้องของพวกเราหลวงพ่อก็พาทำอยู่ตลอดเวลาส่วนงานภายในเราต้องทำดำเนินให้ถึงจุดหมายปลายทางให้ได้กันทุกคน สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักพักนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจนะ